ลองคิดดูว่าถ้าปัญหาปวดตาแสบตาตาล้าของเพื่อนๆหายไปเลยตลอดกาลมันจะดีแค่ไหนสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆมีอาการปวดตาแสบตาตาล้าเนี่ยมันก็เกิดมาจากแสงสีฟ้าที่มาจากหน้าจอมือถือจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตหน้าจอพวกนี้มันปล่อยแสงสีฟ้าออกมาเยอะมากลองสังเกตดูว่ายุคที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยังไม่ค่อยมีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาพวกนี้กันเท่าไหร่แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราเยอะมากแบบคอมพิวเตอร์เราก็มีกันทุกบ้านมือถือเราก็มีกันทุกคนเราก็เลยจะมีปัญหาปวดตาแสบตาตาล้ากันบ่อยแล้วก็ง่ายมากฉะนั้นวิธีกรองแสงที่ดีที่สุดครูลูกส้มมีให้3วิธีวิธีแรกก็คือติดฟิล์มกรองแสงหน้าจอข้อดีของฟิล์มกรองแสงหน้าจอก็คือมันมีราคาถูกแต่มันก็มีข้อด้อยก็คือสีของมันจะเพี้ยนก็คือบางทีติดไปปุ๊บสีของมันก็จะเพี้ยนเลยจากแบบ background ขาวมันก็กลายเป็น background ที่แบบสีออกเหลืองแล้วหลายคนอ่ะก็จะไม่ค่อยชอบเพราะว่าพอติดไปปุ๊บเนี่ยสีของมันก็จะเพี้ยนทันทีเลยและอีกอย่างหลายคนอ่ะก็ไม่ได้ดูแค่มือถืออย่างเดียวก็ยังจะมีจอคอมพิวเตอร์จอแท็บเล็ตอีกหรือบางคนอ่ะก็ต้องทำงานในที่ที่มันมีแสงจ้ามากๆหรือมีหลอด LED เยอะมากๆเช่นในห้างอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันก็จะมีแสงที่จ้ามากเลยหลอดไฟพวกเนี้ยมันก็มีปล่อยแสงสีฟ้าออกมาเหมือนกันฉะนั้นการติดฟิล์มหน้าจออย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้กันทั้งหมดได้แต่ว่ามันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งข้อ2อาหารเสริมพวกลูทีนหรือว่าวิตามิน A พวกเนี้ยมันก็จะช่วยให้ดวงตาของเราอะแข็งแรงแล้วก็ต้านทานพวกแสงสีฟ้าได้ดีมากขึ้นแต่มันก็ต้องใช้เวลาต้องกินในระยะเวลาที่นานพอแล้วก็ในปริมาณที่มากพอด้วยไม่ใช่ว่ากินปุ๊บแล้วตาเราก็จะแข็งแรงก็จะดีขึ้นในทันทีเลยมันก็ต้องใช้เวลาให้ร่างกายเนี่ยได้ดูดซึมแล้วต้องกินในระยะเวลาที่ต่อเนื่องด้วยข้อ3ใช้เลนส์ตัดแสงสีฟ้าอันนี้ต้องเลือกแบบเกรดที่มันดีหน่อยเพราะว่ามันจะมีหลายเกรดมากถ้าเกรดที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็จะไปตัดแสงสีฟ้าออกไปทั้งหมดเลยซึ่งจริงๆแล้วร่างกายของเรายังต้องการแสงสีฟ้าอยู่ถ้ามันตัดออกไปทั้งหมดเลยเนี่ยร่างกายของเรามันก็จะขาดความสมดุลซึ่งแสงสีฟ้าที่ร่างกายของเราต้องการมันจะเป็นแสงสีฟ้าอมเขียวมันจะอยู่ที่ความยาวคลื่น 450 ถึง 500 นาโนเมตรอันนี้เป็นแสงสีฟ้าที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายแต่ว่าแสงสีฟ้าที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยมันจะอยู่ที่ความยาวคลื่น 380 ถึง 450 นาโนเมตรเป็นแสงสีฟ้าอมม่วงอันนี้เป็นโทษกับร่างกายมันจะทำให้เราปวดตาแสบตาตาล้าและถ้ามันสะสมในดวงตาของเรามากๆเข้าเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้แต่ถ้าเป็นเลนส์ High Diamond ที่ครูลูกส้มนำเข้าจากอเมริกาเนี่ย อันนี้มันก็จะตัดเฉพาะแสงสีฟ้าที่เป็นแสงสีฟ้าอมม่วงที่ 380 ถึง 450 นาโนเมตรเท่านั้นแล้วก็ปล่อยให้แสงสีฟ้าที่ดีก็คือ 450 ถึง 500 นาโนเมตรเนี่ยผ่านเข้ามาได้ซึ่งมันก็จะทำให้ร่างกายของเราอ่ะยังได้รับความสมดุลของนาฬิกาชีวิตอันนี้อยู่ก็มีหลายแบบหลายวิธีให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกเป็นเลนส์ตัดแสงสีฟ้าเท่านั้นแต่ว่ามันก็ยุ่งยากน้อยที่สุดพูดง่ายๆก็คือมัน ง่ายที่สุดก็คือแค่ใส่เล่นมือถือเล่นคอม มันป้องกันได้ทุกอุปกรณ์เลย ถ้าใครสนใจตัดเลนส์กับครูลูกส้มก็ inbox หรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใน inbox ค่ะครูลูกส้มผู้เชี่ยวชาญแว่นผู้หญิงคนแรกของไทย สวัสดีค่ะ